วันนี้สมศรีจะมาทำ ซี่โครงหมูย่างบาร์บีคิว ก่อนอื่นเราจะเอา ซี่โครงหมูไปตุ๋นก่อนนะเจ้า มันถึงจะได้ซอบๆ มันถึงจะได้นุ่มๆเนาะ ถ้าเราไม่เอาไปตุ๋น มันจะกระด้าง เหมือนกับเราเอาซี่โครงหมูไปย่างเฉยๆอะ เห็นไหม มันจะกระด้างแล้วมันจะแข็งๆ มันก็จะมา มันก็จะไม่อร่อย อันนี้สมศรีน้ำซุปนี่มันเป็นน้ำซุปอันเก่าสมศรีเอาแช่แข็งไว้เนาะ แล้วสมศรีก็จะเอามาอุ่น เอามาทำให้มันละลายให้มันเสร็จแล้วก็จะปรุงเครื่องเพิ่ม ในน้ำซุปนี่ก็จะมี ถ้าใครกินเผ็ดก็ใส่ซอสมะเขือเทศ แล้วก็ซอสพริกนะเจ้า แล้วก็ใส่ขิงสับ กระเทียมสับ พริกไทย น้ำผึ้ง อบเชย โรสแมรี่ แล้วก็ ถ้าใครมีก็ต้องใส่แล้วเจ้า เครื่องเทศฝรั่งอะเนาะ ถ้าใครไม่มี ใส่น้ำผึ้งแล้วก็ใส่น้ำตาล น้ำตาลทรายแดงนะเจ้า ใส่ลงไปแล้วเราจะตุ๋น ตุ๋นไว้ประมาณชั่วโมงครึ่งหรือว่าสองชั่วโมงก็แล้วแต่ จะไปให้มันเละเกินไปเนาะ เดี๋ยวเนื้อมันจะซอบเกินไป อันนี้ตุ๋นเสร็จแล้วเจ้า ชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งผ่านไป เดี๋ยวคนจะถามว่าทำไมสมศรีทำเยอะ ก็อย่างที่บอกชีวิตเมืองนอกเนาะ เราทำอย่างเราก็ทำเยอะๆเลยเจ้า เพราะว่า เวลาจะกินแล้วก็เอาออกมา เอาออกมาย่างเลย บางคนบางจะใส่ เอาไปใส่ซอสบาร์บีคิวอีกใช่ไหม แต่ ถ้าเราไม่มีซอสบาร์บีคิวเราก็ไม่ต้องใส่ค่ะ เพราะว่าเราปรุงเรียบร้อยแล้วในเนี่ย เราแค่เอาน้ำซอสมันตอนเรา ตอนเราย่างอ่ะ เราก็จะเอาน้ำซอสโรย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  อืม น้ำซอสเราก็จะเก็บไว้ที่เหลือน้ำซอสอ่ะ เราก็จะรอให้มันเย็นเนาะ เราก็จะเอาไปแช่แข็งไว้ วันหลังเผื่อวันหน้าเราต้มเราก็จะเอาน้ำซอสนี่แหละเจ้ามาอุ่น มาอุ่นถ้ามันเหลือ เราก็สามารถใช้ได้อีกเนาะ อันนี้มันร้อน สมศรีจะตักออกให้มันเย็น พอมันเย็นแล้วเดี๋ยวจะเอาไป แช่แข็งไว้นะคะ เพราะว่ามันต้มเยอะ เพราะว่าเราตุ๋นไว้เยอะเราก็จะเอาไปแช่แข็งไว้เจ้า ชีวิตเมืองนอกเวลาทำมันอย่างก็ต้องทำเยอะๆแบบนี้แหละเจ้า เสร็จแล้วตีเหลือเราจะไปแยกถุงไว้เป็นถุงเป็นถุงเป็นถุง ถึงเวลากินก็เอามาย่าง ใส่ซอสบาร์บีคิวหรือว่าใส่ซอสอันเนี้ยโรยโรยโรยแล้วก็ย่างเจ้า ให้มันชุ่มชื่น ไม่ให้มันแห้งกระด้างนะเออ แล้วเนื้อมันจะฟู เพราะว่าเราตุ๋นมันแล้วเนาะ อันนี้เราจะทาซอสบาร์บีคิวไป เพราะเจ้าเขาเป็นจะใส่ซอสบาร์บีคิว สมศรีก็เอาซอสบาร์บีคิวราดราดลงไปแล้วเห็นไหม ราดลงไป ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้เจ้า เดี๋ยวสูตรเดี๋ยวปักไว้ให้ใต้คลิปนะเจ้า อันนี้ตีมันเหลือเนาะ สมศรีก็จะรอให้มันเย็นก็จะเอาใส่ถุงไว้ไปแช่แข็งไว้เจ้า ไว้กินรอบหน้า เสร็จแล้วก็เอาเข้าเครื่องอบไร้น้ำมันเลยเจ้า สิบนาที อบให้มันมีสีสันน่ะ ให้มันแห้งเหมือนเราเอาไปย่างบาร์บีคิวนั่นแหละเจ้า มีคนถามว่าตะวาสมศรีย่างปลาหมึกย่างกับไหน ย่างกับเตาอบไร้น้ำมันนี่แหละ เพราะว่าบ้านสมศรีไม่มีเตาถ่านเนาะ อยู่คอนโดเราไม่ได้อยู่บ้านเป็นหลัง ก็เลยทุกอย่างอบในเตาอบไร้น้ำมันเจ้า สิบนาทีผ่านไปไวเหมือนโกหก อันนี้ก็ย่างเสร็จแล้วเจ้า คีบออกมาละ อาหารเย็นจากขอบนนี้นะคะ สีสัน ถ้าเราอบมันจะสีสันสวยงาม ประมาณนี้เห็นไหม ซี่โครงหมูย่างบาร์บีคิว นี่เจ้าเสร็จละ เราก็จะไปทอดมันมันฝรั่งหรือว่า นี่แหละ ทอดมันฝรั่งหรือว่าชิปคือจะครอบเจ้า มันฝรั่งทอด น้ำมันร้อนๆก็เอามันฝรั่งนี่ก็ซื้อมานะเจ้า ไม่ได้ทำเองนะ ซื้อแบบสำเร็จมา ตั้งน้ำมันร้อนๆก็ทอดเลยเจ้า แค่นี้ก็เสร็จละ ใส่เกลืออย่างน้อย ง่ายๆ สไตล์สมศรีอาหารจากครอบเย็น
You're very naughty, Anton.
Good boy.
Very soft meat.
อ่ะ
Mm.
Fifty krone for one kilo.
Ah, ah, ah.
หาแม่แล้วมาไป Vi går inside room ลูกไป บอกมันเพื่อขึ้นโซฟาละ
Mm. Tastes good.
อร่อยเหรอ
Mm.
What you call that?
Mm. Ribs.
The
Ribs. This,
barbecue.
yeah.